วิธีการนะคะก็มาที่ Google มาที่ Account ของเราเอง แล้วก็มาที่ Site นะคะหน้านี้มันจะเป็นเว็บไซต์ที่เราทำถ้ามันขึ้นแบบนี้แสดงว่ามันเป็นหน้าที่เราแก้ไข เราจะแก้ไขได้เฉพาะมีรหัสและ password นะคะ ตรงนี้มันจะเป็นสมมติว่ารูปภาพที่เราจะเอา มันเป็นภาพ อ่ะเดี๋ยวแทรกตรงนี้แล้วกัน แทรกใหม่ แทรกมาที่หน้าใหม่ให้ เดี๋ยวมาที่หน้าใหม่ให้ก่อน นะคะ คือเราจะทำตรงไหน เราก็มาดูที่ตรงหน้าเว็บที่เราจะแก้ไข อันนี้คือหน้าแรกนะคะ อันนี้คือหน้าที่สอง ถ้าเราไม่เอา เราก็ double click เข้าไปตรงนี้นะคะ ให้มัน active อย่างนี้ แล้วเราก็กด delete ได้เลย เราก็กด delete ได้เลย เราก็จะไม่มีของเขาแล้ว ทีนี้ถ้าเราจะเอารูปภาพเรามาใส่นะคะ อันนี้เราลบแล้วเนาะ เรา double click เดี๋ยวเรา double click ค่ะ ตรงนี้มันจะเป็นตัวรูปภาพนะคะ รูปภาพเราต้องอัพขึ้นมาในไดรฟ์เราก่อนนะคะ ขึ้นมาในไดรฟ์เราก่อน เดี๋ยวนะคะ อันนี้ไม่รู้ของใครอะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพได้แล้วนะคะ ถ้าเราจะเอาอีกต่อไป ตรงนี้สามารถก๊อปลิงก์จากYouTube เราได้นะคะ อันนี้ในกรณีที่เราจะอัพ YouTube อันนี้เป็นช่อง YouTube ของเรานะคะ เดี๋ยวไปเอา YouTube มาก่อน ถ้าเป็นกิจกรรมโรงเรียน ถ้าอัพไว้เป็น YouTube หรือว่าสไลด์ ก็น่าจะน่าดูมากกว่าภาพนิ่งนะคะ ก็พอเราได้จาก YouTube เสร็จแล้ว ให้เอามาใช้ที่ URL ตัวนี้นะคะ แล้วก็กดแทรกตรงนี้ มันก็จะมาอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้เราสามารถดึงได้ ย่อได้นะคะ อันนี้ดึงได้ย่อได้ดึงได้ย่อได้นะคะ ว่าเอาให้เท่ากัน แต่ในทีนี้ในส่วนของสไลด์เราก็ต้องไปทำให้มันเป็น ภาพเราต้องไปแปลงไฟล์อะค่ะ ต้องดูว่าไฟล์ที่เราทำนี่คือทำจาก PowerPoint แล้วแปลงเป็นสไลด์หรือว่าทำจากสไลด์เลยนะคะ มันก็จะมีวิธีการแปลงไฟล์อยู่สำหรับ ถ้าเราจะทำเป็นภาพสไลด์นะคะ ในการแทรกก็จะประมาณนี้ เราไม่เอาอันไหน เราก็ลบทิ้งได้ค่ะ กดปุ๊บ delete กด delete แต่ว่าต้องอยู่ในหน้านี้นะคะ เราก็แค่ดับเบิลคลิกไป อันนี้เป็น text อันนี้เป็นภาพนิ่ง อันนี้เป็นโยนมาเอามาจาก Drive ได้หมด อันนี้เป็นการฝังโค้ดที่ เมื่อสักครู่ที่ทำเป็น YouTube นะคะ ก็เอามาไว้ตรงนี้ได้เลย ไม่แน่ใจว่าจะตรงประเด็นไหมในข้อคำถามนะคะ